ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก๊อฟอยู่ที่ปักไกวนะคะ เป็นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อมาครั้งแรกเมื่อตอนมาถึงที่บาร์เซโลนาใหม่ๆ ตอนนี้ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ มาอยู่กับไอตัวนี้มันเป็นกิ้งก่าที่โด่งดังมาก ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางศิลปะอีกอันหนึ่งของบาร์เซโลนาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็พามาดูอะค่ะว่ามันแบบว่า ได้เข้ามาแล้วอะนะ ก็เสียเท่าไหร่ ก็เสีย10 ยูโรนะคะ เพราะว่าลืมบัตรห้องสมุด ถ้ามีบัตรห้องสมุดก็ไม่ต้องเสีย แต่ว่าอันนี้ก็ลืมนะคะ ก็เลยต้องเสียตังค์ แต่ก็ไม่เป็นไร มีคนจ่ายนะคะ เย้ อันนี้คือแบบว่าไอตัวกิ้งก่านี้มันก็โด่งดังมากเลยนะคะ อันนี้ที่เหลืองข้างหลังก็จะเป็นแบบว่า อาคารอะไรก็ไม่รู้อะที่ตะลุงเขาแบบ ตะลุงเขาก็ทำอะไรของเขาไปเรื่อยนะคะ และก็มีช่วงโควิดนี้ก็มีคนเข้าแต่ว่าคนก็ค่อนข้างน้อยเนาะ ทั้งที่วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก เอ้ย ข้างใน เอ้ย ที่อื่นๆกันอีกนะคะ ในปากไกวโอเคก็เดี๋ยวเจอกัน คืออันนี้ก็แบบว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน เหมือนเป็น ตัวอะไรไม่รู้อะ What is this? เหมือนมันจะพ่นน้ำได้ด้วยนะคะ คือความจริงมันน่าจะพ่นน้ำได้ อาจจะเป็นมังกรอะ Is dragon? Is it? Yeah. And แล้วก็อันนี้ก็คือข้างบนน่ะนะคะ ก็จะเป็นกิ้งก่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น dragon เนาะ เออ และอันที่พรทิพย์ปลาบปลื้มที่สุดในศิลปะของเกาหลีก็คือศิลปะงานกระเบื้องค่ะ คุณพี่ขา นี่คือนางทุบ คือกระเบื้องดีๆแหละ แต่ว่านางเอามาทุบ ให้มันเป็นแบบนี้ คืออยากให้ยายนวลอะ ทำแบบนี้ที่บ้านมั่ง แม่ทำให้หน่อย อยากได้แบบนี้ คือต้องทุบอะ คือแม่สะสมกระเบื้องไว้ แล้วก็อยากให้แม่ มาช่วยกันทุบอะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก๊อปกลับไปทำเองที่บ้านก็ได้ มันน่าจะเป็นงานยากอยู่ แต่มันสวยมากอะคือพอมันเป็นแบบนี้แล้วมันสวยเลยอะมันสวยเลยอะ นี่ก็เป็นชั้นล่างสุด ก็เป็นซากหินปรักหักพังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นศิลปะของลุงเกาดีนะคะ ก็เขาก็น่าจะกำลังซ่อมอยู่นั่นแหละ แต่ว่าแบบ ก็เก๋อะ เราอยากดูว่าแบบจริง ๆ แล้วมันจะออกมาเป็นรูปอะไร นี่นะคะก็คือถอยมาละถอยมาละมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูสิถ้าคนสูงขึ้นเขาจะมองเห็นเป็นแบบไหน นี่ก็สูงไม่พอ เออ อ่ะถอยอีกถอยอีกถอยอีกอ่ะ ถอยอีกถอยอีก สูงขึ้นไหม มันก็จะเห็นเป็นชั้นเป็นชั้นอะมันก็จะดูเหมือนพญานาคแผ่พังพานหรือเปล่าวะเออนี่มันก็จะเห็นเป็นมิติของแบบ ของงานองค์รวมอะมันก็จะเห็นองค์รวมเห็นไหมเออ ก็เป็นความแบบว่า ความยากอยู่สำหรับการดูงานดุงนะคะ เพราะว่าพยายามจะเห็นองค์รวมแต่ว่าเห็นไม่ได้เพราะว่า ตัวเตี้ย เออ แต่เราก็จะเห็นหางของมังกรอะอยู่ทางโน้นเลยก็คืออยู่แบบว่า อยู่คือตอนเนี้ยถ้าเป็นเราหันไปมองภาพรวมเราก็จะเห็นหางของมันใช่ปะ เออเราก็จะเห็นแบบว่ารังสีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นตัวกิ้งก่าที่ซ่อนอยู่ข้างหลังแค่นั้นเอง นะคะ อ่ะไปเถอะหนาวทุกคนคะเดี๋ยวจะให้ดูความแบบว่าขึงลวดอะขึงลวดกันนก แต่ว่าทำยังไงให้มันดูกลมกลืนนะคะไม่เหมือนวัดไทยอะเนาะคือที่นี่ก็เนี่ยเห็นปะไอ้รูๆเนี่ยก็คือเขาขึงลวดไว้แต่เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะ ขยับเข้าไปดูนิดนึง เห็นร่องรอยของการขึงลวดบางๆปะ คือมันดูโค้งแล้วก็สอดรับ ไปกับ ความโค้งของหลังคาค่ะ มันเป็นการขึงลวดแบบไม่สเปะสปะเนาะเออ คือกรมศิลปากรนะคะควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาวิธีการขึงลวดจริงๆคือวัดทุกวัดอะที่มีปัญหาเรื่องนกพิราบอะควรจะ ศึกษาไว้ เออไม่ใช่ขึงแบบว่าขึงเรื่อยเปื่อยขึงจนความงามของโบสถ์ของวิหารมันหายไปหมดอะนะคะ เนาะ เออ นะคะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ อันนี้ก็เป็นแบบว่า ความสวนบาบิโลน ของลุงเกาดี้นะคะ ต้นปาล์มใดๆให้ดู เออ